สวัสดีค่ะ ดิฉัน Puntiporn Wongjunpen นะคะ วิดีโอชุดนี้เราจัดทำขึ้นเพื่อประกอบในการบรรยายเรื่องนวัตกรรมจานสองชั้น หรือว่าจานจรัญ การถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ ซึ่งหัวข้อนี้อาจารย์วรเชษฐ์ ตียเกษมเป็นผู้คิดให้นะคะ ในการนำไปบรรยายเพื่อรำลึกถึงอาจารย์จรัญนะคะ ในวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดิฉันได้เขียนบทความโหราศาสตร์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นบทความโหราศาสตร์สากลสู่ยูเรเนียนนะคะ ระบบจานสองชั้นหรือว่าจานจรัญ เขียนเพื่อมอบเป็นคุณความดีแด่อาจารย์จรัญ พิกุลนะคะ ผู้คิดค้นจานสองชั้นหรือว่าจานจรัญนะคะ สามารถไปติดตามอ่านได้ทาง Facebook ของ Puntiporn Wongjunpen นะคะ ท่านอาจารย์จรัญ พิกุลเคยเขียนข้อความเอาไว้ว่า ผมมาพบความลับอย่างหนึ่ง วิชายูเรเนียนทำนายว่า ผมจะค้นพบความสำเร็จในวิชาโหราศาสตร์ แต่ต้องตอนคุณพ่อเสียชีวิตไปแล้ว นี่เองเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ของการคิดค้นเครื่องมืออันที่เราเรียกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของการใช้จานหมุนเพื่อช่วยในการพยากรณ์ด้วยโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะคะ จานสองชั้นหรือว่าจานจรัญ ท่านอาจารย์จรัญก็เคยเขียนไว้มีบันทึกซึ่งเคยตีพิมพ์ไว้ในเอกสารของท่านนะคะ บอกว่าก่อนที่ท่านจะค้นพบจานสองชั้น มีเหตุการณ์แปลกๆ หลังจากนั้นก็ได้มีการค้นคว้าเรื่องโหราศาสตร์ยูเรเนียนด้วยตนเองมากว่า เจ็ด ปีนะคะ ในข้อความเขียนฉบับนั้นท่านก็บอกว่าถ้าเป็นสมัยที่ท่านอยู่ตอนนั้นน่ะก็ใช้เวลา สามสี่ เดือนก็พอจะรู้เรื่องแล้ว แต่ท่านต้องใช้เวลาค้นด้วยตัวเองเกือบ เจ็ด ปีนะคะ ท่านก็เกิดความสงสัยว่าดวงชะตาแบบยูเรเนียนเนี่ยที่เขาบอกว่ามีตั้ง ห้าพัน จุดมันเป็นยังไง แล้วเวลาที่มีการผูกดวง การลงดวงจานคำนวณแบบจานชั้นเดียวนะคะ ซึ่งจะเป็น เอ่อของท่านอัลเฟรดวิกเตอร์ที่เป็นปรมาจารย์โหราศาสตร์ยูเรเนียนนะคะ ยุค ยุคของท่านที่บุกเบิกขึ้นมาจะใช้เป็นจานคำนวณแบบจานชั้นเดียวนะคะ พอหมุนเนี่ยก็จะเห็นเพียงไม่กี่จุดนะคะ ทำให้การทำนายไม่ละเอียดแล้วก็ไม่พิสดาร อาจารย์จรัญเองท่านก็เกิดความท้อแท้นะคะ แล้วก็มีความผิดหวังว่ายูเรเนียนไม่แน่จริง ไหนว่าดวงคนเรามีตั้งมากกว่า ห้าพัน จุดนะคะ แต่เวลาที่ท่านค้นหาคำตอบจากการหมุนจานคำนวณนะคะ เวลาดูภาพดาวบนจานคำนวณแล้ว ก็ทำให้เห็นได้ไม่กี่จุด แล้วมันจะไปสนุกอะไร ท่านก็เลยเหมือนกับมีความท้อแท้อยากจะเลิกเรียนนะคะ แล้วก็มาเรียนดวงทั่วๆไปมันก็จะดีกว่า เพราะว่าสามารถลงจานได้ง่ายกว่า ลักษณะเป็นจานชั้นเดียวนะคะ ท่านว่าอย่างนั้นนะคะ จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดค่ะ มีพระธุดงค์องค์หนึ่ง ซึ่งเคยโทรมาหาท่านนะคะ แล้วก็ถามอาจารย์จรัญว่า อาจารย์ยังมีการค้นคว้าโหราศาสตร์ยูเรเนียนทำไปแล้วถึงไหน อาจารย์จรัญก็ตอบกลับไปว่าไม่ไหวแล้วท่าน หมุนหาจุดต่างๆตามแบบดวงแบบเดิมไม่สนุกเลย คิดว่าอยากจะเลิกค้นคว้าแล้วเสียเวลาเปล่า พระท่านก็ตอบกลับไปว่า โยมอย่าเพิ่งเลิกเลยนะ กำลังจะค้นพบความสำเร็จในไม่ช้า อดทนไว้เถิด หลังจากนั้นเพียงไม่กี่เดือนนะคะ คุณพ่อของท่านอาจารย์จรัญพิกุลก็จากไปแล้วท่านอาจารย์จรัญก็ค้นพบจานสองชั้นหรือจานจรัญได้สำเร็จจริงๆนะคะ หลังจากนั้นอาจารย์จรัญก็ได้ศึกษากรรมวิธีการพยากรณ์โหราศาสตร์ยูเรเนียนด้วยการหมุนจานสองชั้นนะคะ ที่เป็นเครื่องมือในการพยากรณ์ อาจารย์จรัญท่านก็ได้ถ่ายทอดความรู้เรื่องของจานสองชั้นให้กับลูกศิษย์มากมายในยุคของท่านนะคะ รวมถึง การทำบทเรียนทางไปรษณีย์และก็ยูเรเนียนสัมพันธ์นะคะ ทั้งหมดก็เป็นการใช้จานสองชั้นเพื่อการพยากรณ์นะคะ ท่านก็ทำเป็นแบบอย่างให้ค่ะ อาจารย์วรเชษฐ์ ตียเกษมนะคะ ก็ได้รับการถ่ายทอดความรู้ การกรรมวิธีการพยากรณ์ด้วยจานสองชั้นนะคะ ตามแนวทางของท่านอาจารย์จรัญพิกุลไว้ได้อย่างถูกต้องตามหลักทุกประการนะคะ ถ้าเราจะเห็นแผ่นดวงนี้นะคะ ก็คือของสถาบันโหราศาสตร์ สากลและยูเรเนียนแห่งประเทศไทยนะคะ ก็จะทำแผ่นดวงลักษณะนี้ขึ้นมาเพื่อใช้ในการประกอบการสอนนะคะ แผ่นแรกที่เป็นแผ่นล่างสุดกระดาษแข็งด้านล่างสุดเนี่ยเราเรียกว่าแผ่นดวงแบบ จานหมุนจานกำเนิดนะคะ เรียกว่า natal chart แผ่น natal chart นะคะ จากนั้นใน ในตรงกลางเห็นไหมคะ เป็นแผ่นกลมๆใสๆที่ไม่มีอะไรพอดอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะเรียกว่าจานจรัญนะคะ จะเป็นแผ่นรองอันดับสองนะคะ เพื่อให้พอด ดาวลงไปนะคะ ทั้งดาวจริงแล้วก็ดาวสะท้อน ดาวจริงก็คือดาวสีดำนะคะ ดาวสะท้อนก็เป็นดาวสีแดงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจานจรัญ และอันสุดท้ายก็คือเรียกว่าจานคำนวณนะคะ จานสุดท้ายตัวอย่างที่เราโชว์ให้เห็นอย่างนี้เป็นจานแบบ เก้าสิบ องศานะคะ ซึ่งเราจะเปลี่ยนจานแล้วแต่ที่เราจะใช้ในการพยากรณ์อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ ทีนี้ เมื่อเราลงข้อมูล อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะที่สำหรับการลง ตัวอย่างดวงโดยใช้มือนะคะ ก็คือเราเมื่อเรารู้สมสมผุดดาวแล้ว เราก็มาเขียนพล็อตลงไปแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ แต่ในในภาพนี้ยังไม่ได้ลงจานแบบจานจรัญนะคะ เราต้องการเว้นว่างเพื่อเป็นประกอบให้ทุกท่านเห็นว่านี่คือแผ่นที่สองเป็นแผ่นจานจรัญนะคะ ลำดับต่อไปเป็นตัวอย่างจริงที่เราใช้ในการพยากรณ์นะคะ เห็นไหมคะ จะประกอบไปด้วยสามแผ่น เราจะใช้กระดาษ เอ สี่ แบบบางก็ได้นะคะ แล้วแต่ใครสะดวกแล้วก็เป็นหมุดนะคะ ซึ่งแผ่นแรกหลังจากที่เราปริ้นดวงกำเนิดนะคะ ดวงกำเนิดก็จะมีทั้งดาวแดงดาวดำ เห็นไหมคะ ดาวดำเป็นดาวดวงกำเป็นดวงดาวหลัก ส่วนดาวแดงเป็นดาวสะท้อน แล้วก็สะท้อน ในแผ่นที่สองเป็นแผ่นจานจรัญนะคะ ก็จะมีดาวจริงแล้วก็ดาวสะท้อนอีกเช่นกันนะคะ ตรงนี้ก็จะใช้นำมาประกอบหมุนในการพยากรณ์นะคะ ซึ่งผู้เรียนจะต้องเข้าใจหลักการลงดวงนะคะ หลักการพยากรณ์แล้วก็หลักการลงจานทั้งหมดถึงจะเข้าใจว่าเราจะสามารถนำสิ่งนี้ไปใช้ในการพยากรณ์ได้ยังไงนะคะ และที่สำคัญก็คือว่า เมื่อเราเลือก จานคำนวณแบบไหนขึ้นมา เราต้องพล็อต ดวงนะคะ ทั้งในดวงแผ่น natal chart แล้วก็แผ่นดวงจานจรัญให้ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งหรือว่าสมผุดของดาวก็จะถูกต้องนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างจริงที่ ใช้ในการพยากรณ์นะคะ จะเห็นได้ว่าดาวตรงนี้สามารถนำไปหาหาอะไรได้บ้าง อันแรกก็คือเป็นดาวสะท้อน ดาวจริงดาวสะท้อนตามหลักโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะคะ แล้วก็มีดาวทิพย์ทั้งหมด แปด ดวงนะคะ นอกจากนี้เรายังสามารถสร้าง จุด mid point นะคะ แล้วก็จุดศูนย์รังสีหรือว่า half sum ได้ เมื่อเราเข้าใจจุดนี้แล้ว เวลาที่เราจะพยากรณ์เงื่อนไขกรรมตามหลักของอาจารย์จรัญ พิกุลที่ท่านคิดค้นขึ้นมา เราจะต้องสร้างจุดอิทธิพลนะคะ ที่เรียกว่า sensitive point ขึ้นมาให้ได้ เมื่อเราเข้าใจโครงสร้าง ในการหมุนจาน สร้างจานขึ้นมาค่ะ สร้างจานขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็พอต ดวงลงทั้งแผ่นในดวงกำเนิด แล้วก็ดวงสะท้อนนะคะ เราพอตเป็นเสร็จเราก็ต้องหมุนเป็น พอหมุนเป็นเสร็จเราก็ต้อง ตั้งเรือนชะตา หก แบบตามหลักยูเรเนียนได้นะคะ เราจะได้รู้ว่าจุดที่เรานำมาพยากรณ์เนี่ยเราใช้เรือนชะตาแบบไหน ซึ่งในโหราศาสตร์ยูเรเนียนจะมีเอกลักษณ์เฉพาะว่าระบบเรือนชะตาลัคนากับเรือนเมริเดียนแยกกันออกอย่างเด็ดขาดนะคะ นอกจากนี้ในโหราศาสตร์ยูเรเนียนมีระบบเรือนชะตาทั้งหมด หก เรือนชะตาอันประกอบไปด้วยเรือนชะตาโลกนะคะ หรือว่าเรือนชะตาเมษ เรือนชะตาลัคนา เมริเดียน เรือนชะตาอาทิตย์ เรือนชะตาจันทร์ เรือนชะตาราหูนะคะ ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด หก เรือนชะตาด้วยกันนะคะ ดังนั้นเมื่อเราลงดวงถูกต้อง เราต้องสามารถตั้งเรือนชะตาได้อย่างถูกต้องด้วยนะคะ หลังจากที่เราหมุนหาเรื่องราวที่เราสนใจในการพยากรณ์แล้ว เราจะนำข้อมูลดาวหรือว่าชุดดาวนะคะ มาบันทึกลงไปว่าเราหมุนหาแล้วได้อะไรบ้าง จากเงื่อนไขกรรมที่เราตั้งเรื่องหรือว่าตั้งหัวข้อเรื่องเอาไว้นะคะ แล้วนำชุดดาวเหล่านั้นมาเปิดความหมายตามหลักของโหราศาสตร์ยูเรเนียน โดยมีคัมภีร์สูตรเรือนชะตาของท่านอาจารย์พลตรีประยูรพลอารี แล้วก็คัมภีร์สูตรพระเคราะห์สนธิของท่านอาจารย์ประยูรพลอารีนะคะนำข้อมูลหรือว่าคำแปลหลังจากที่เราหมุนจานได้ เอามารวบรวมเรียบเรียง แล้วก็พูดออกมาหรือว่าเขียนออกมาเป็นคำพยากรณ์หรือว่าแปลความหมายนะคะ ดังนั้นจากที่เล่ามาจะเห็นได้ว่าการเรียนจานสองชั้นเราจะต้องเข้าใจทั้งหลักของจานสองชั้น เริ่มตั้งแต่สร้างจานขึ้นมานะคะ หมุนจานเป็น พลอตดาวเป็นนะคะ แล้วก็ถึงฝึกเรียนรู้ตามหลักโหราศาสตร์ยูเรเนียน เมื่อเข้าใจกระบวนการทั้งหมดแล้ว เราต้องการพยากรณ์ตามเงื่อนไขกรรม ตามหลักของอาจารย์จรัญพิกุล เราก็จะเข้าใจว่าเราจะใช้จานสองชั้นทำการพยากรณ์อย่างไร ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าเมื่อเราเป็นนักโหราศาสตร์จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเรา เราก็ต้องสามารถใช้จานสองชั้นนะคะ สร้างจุดโหราศาสตร์ของเราขึ้นมานะคะ แล้วก็ค้นด้วยการหมุนดวงหรือว่าแผ่นดวงนะคะ ว่าจุดโหราศาสตร์ของเราไปสัมพันธ์กับเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ ที่เราหมุนจานตามกรรมวิธีของท่านอาจารย์จรัญพิกุล แล้วก็อ่านข้อความเหล่านั้น เอาเอาดาวพวกนั้นชุดเหล่านั้นออกมานะคะ แล้วก็นำมาแปลความหมายอันนี้เป็นต้น ในกรณีที่ว่าเมื่อตัวอย่างต่อไปนะคะ เมื่อเราสูญเสียบิดาหรือมารดาไปนะคะ ชีวิตเราจะเป็นยังไงบ้าง เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์อย่างไร ตอนนี้มันเป็นการสร้างเงื่อนไขกรรมมาสองลักษณะ ก็คือว่าเมื่อเราต้องสูญเสียบิดาหรือมารดานะคะ กับจุดที่ว่าจุดโหราศาสตร์ของเราจะเป็นอย่างไร เราจะต้องสร้างสองจุดนี้ให้มันมาสัมพันธ์กัน แล้วเราก็หมุนนะคะ ซึ่งอย่างเงี้ยเป็นกระบวนการหาหรือการพยากรณ์โดยใช้เงื่อนไขกรรมนะคะ จากหัวข้อเรื่องที่อาจารย์วรเชษฐ์ ตียเกษมนะคะ ได้กำหนดให้ดิฉันหาความรู้ในเรื่องนี้เพื่อจะพูดหรือบรรยายในหัวข้อนวัตกรรมจานสองชั้น จานจรัญนะคะ การถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ตั้งแต่ดิฉันได้มีโอกาสไปเรียนกับท่านอาจารย์วรเชษฐ์ที่จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม พศ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ กว่าที่จะเรียนรู้และก็เข้าใจเรื่องจานสองชั้น ใช้เวลากว่า ห้า ปีนะคะ ในการค่อยๆศึกษาหาความรู้แล้วก็หาข้อมูล เมื่อถึงตอนในปีที่ห้านะคะ อาจารย์วรเชษฐ์ก็ทดสอบโดยการนำเอกสารของอาจารย์จรัญพิกุลนะคะ มาให้ดิฉันเพื่อให้ดิฉันศึกษา แล้วก็หมุนจานสองชั้นตามอาจารย์จรัญว่าในเมื่อเราเข้าใจแล้วว่าเราหมุนจานเป็น ไอ้ที่เราว่าเราหมุนจานเป็นน่ะ เราหมุนเป็นยังไงนะคะ อาจารย์ก็เอาเนื้อหาเอาวิธีการ ที่อาจารย์จรัญได้บันทึกเอาไว้ เอามาให้ดิฉัน ดิฉันก็หมุนตามว่า เราสามารถหมุน หาจุดต่างๆ ตามที่อาจารย์จรัญได้บันทึกไว้ในเอกสารเหล่านั้นได้ไหม สรุปว่าดิฉันสามารถหมุนได้ตามอาจารย์จรัญนะคะ ในจุดไหนที่ดิฉันไม่เข้าใจก็นำปัญหาเหล่านี้ไปถามอาจารย์วรเชษฐ์ สิ่งที่ดิฉันเล่ามาก็หมายความว่าเมื่อเราได้เรียนความรู้จากต้นตำรับหรืออาจารย์จรัญพิกุล ผ่านโดยตรงมายังอาจารย์วรเชษฐ์ ตียเกษม แล้วก็มาถ่ายทอดให้ดิฉัน เมื่อดิฉันมีโอกาสก็นำความรู้เรื่องจานสองชั้นหรือจานจรัญนะคะ ไปใช้ประโยชน์ในการศึกษา แล้วก็ติดตามงานของอาจารย์จรัญโดยการหมุนจานสองชั้นตามตัวอย่างที่อาจารย์จรัญได้ทำขึ้นไว้ตามเอกสารต่างๆ เช่น เอกสารสอนทางไกลนะคะ แล้วก็เอกสารงานของอาจารย์จรัญทั้งหมดรวมถึงยูเรเนียนสัมพันธ์นะคะ อันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งที่ เป็นการยืนยันได้ว่าอาจารย์วรเชษฐ์ ตียเกษมนั้นสามารถนำความรู้ที่เป็นความรู้แท้จากอาจารย์จรัญพิกุลถ่ายทอดโดยตรงมาสู่ลูกศิษย์นะคะ อันนี้ประเด็นที่หนึ่งที่ดิฉันได้ใช้ประโยชน์จากการเรียนรู้จานสองชั้น ประเด็นที่สองก็คือว่า ใช้การหมุนจานสองชั้นเพื่อเขียนพยากรณ์ลงในการตีพิมพ์นิตยสาร มติชนสุดสัปดาห์ อันนี้ทำอย่างต่อเนื่องมากว่า หก ปีแล้วนะคะ อันที่สาม ใช้จานสองชั้นในการพยากรณ์เพื่อจะเขียนบทความทั่วๆไปทางโหราศาสตร์ รวมถึงโหราวิถี ที่โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ประเด็นที่เขียนเพื่อจะเป็นการฝึกฝนในการใช้จานสองชั้น เพื่อให้เห็นรูปแบบดาวในลักษณะต่างๆ ซึ่งคนที่เรียนโหราศาสตร์ยูเรเนียนมักจะบอกว่าเวลาเราพยากรณ์อะไรเนี่ย ยูเรเนียนจะมาเป็นกองทัพจุด อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งเป็นจริง แต่เมื่อเรามีการศึกษาแล้วก็ มองชุดการพยากรณ์แบบเงื่อนไขกรรมนะคะ เราจะคัด ให้รู้ว่ามีชุดดาวชุดไหนที่จะเกี่ยวข้องกับประเด็นที่เรากำลังศึกษา เพื่อเราจะหา หาคำพยากรณ์จากการหมุนจานสองชั้นนะคะ แล้วลำดับสุดท้ายได้มีโอกาสนำความรู้เรื่องกะเรื่องจานสองชั้น หรือว่าจานจรัญนะคะ ไปถ่ายทอดความรู้ให้กับกลุ่มลูกศิษย์สถาบันโหราศาสตร์ยูเรเนียน ขอโทษค่ะ กลุ่มลูกศิษย์ของสถาบันโหราศาสตร์สากลและยูเรเนียนแห่งประเทศไทย ทั้งหมดก็เลยเป็นงานที่ใช้จานสองชั้นในการพยากรณ์ แล้วก็ทุกๆวันนี้นะคะ แม้ว่า ดิฉันจะมีความเข้าใจในการใช้จานจรัญหรือว่าจานสองชั้นในระดับหนึ่งเท่านั้นนะคะ ดิฉันยังต้องฝึกฝนเพื่อ การหาข้อมูลในเชิงลึก เช่น การพยากรณ์ตามเงื่อนไขกรรมในรูปแบบต่างๆว่าลักษณะชุดภาพดาวที่เราจะเห็น เราจะเห็นอย่างไรในการที่เราจะคัด กองทัพจุดเหล่านั้นออกไปนะคะ ซึ่งจุดที่เห็น หรือว่าทำงานที่ถือว่ายากมากก็คือว่าเป็นการพยากรณ์ดวงหุ้นนะคะ จากตัวอย่างที่ที่เห็นดิฉันพล็อตตรงนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเราพยายามเอาดวงหุ้นทั้งหลายมาใส่ลงไปในจาน ทีนี้ความเปลี่ยนแปลงหรือความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นเนี่ย มันต้องบอกว่าขึ้นลงเป็นระดับนาที ดังนั้นก็ยังต้องใช้ความพยายามในการหมุนจานสองชั้น เพื่อจะศึกษาเรื่องที่อยากค้นคว้านะคะ ในลำดับต่อไปก็คือว่า เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าในแผ่นดวงนั้นน่ะมีทั้งแผ่นดวงอย่างที่บอกนะคะ ก็คือมีทั้งดวงกำเนิด แล้วก็ดวงบนจานจรัญรวมถึงจานหมุนนะคะ ทั้งหมดเราก็จะเห็นเป็นตัวอย่างนะคะ แผ่นแรกที่เราเรียกก็คือเราเรียกว่าแผ่นพื้นดวงกำเนิด ซึ่งจะวางอยู่ด้านล่างสุดนะคะ เป็นลักษณะ เอ สี่ จากนั้น แผ่นที่สองที่อยู่บนถัดบนขึ้นมา เรียกว่าจานจรัญหรือว่าจานสองชั้นนะคะ แล้วก็แผ่นบนสุดสุดท้ายก็คือเป็นจานหมุน ทั้งหมดนี้เราจะเรียกว่าแผ่นดวงจานสองชั้นนะคะ ให้เป็นที่เข้าใจกันในกลุ่มลูกศิษย์ที่เรียนโหราศาสตร์สากลสู่ยูเรเนียนตามระบบจานสองชั้น หรือว่าจานจรัญนะคะ เมื่ออาจารย์จรัญ พิกุลได้ศึกษาโหราศาสตร์สามระบบอย่างถ่องแท้ ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์สากล และโหราศาสตร์ยูเรเนียนแล้วนะคะ ท่านก็สามารถคิดค้นจานสองชั้น หรือว่าจานจรัญอันว่าเป็นนวัตกรรม หนึ่งเดียวในโลกนี้นะคะ ที่ท่านคิดค้นไว้แล้วก็ส่งมอบจากรุ่นสู่รุ่นถ่ายทอดมาผ่านอาจารย์วรเชษฐ์สู่ลูกศิษย์ของอาจารย์วรเชษฐ์นะคะ อาจารย์จรัญก็เลยบอกว่าดวงจานสองชั้นนี้นะคะ สามารถหมุนหาจุดต่างๆได้พรวดเดียวเลยนะคะ ทั้งหมด ห้าพัน จุด ไม่ว่าจุดนั้นจะอยู่ในตำแหน่งราศีองศาใด โดยที่เราไม่ต้องคำนวณ สามารถเห็นได้จากการหมุนจานที่เราพลอตดวงลงไปทั้งดาวจริง ดาวสะท้อน ลงบนแผ่นดวงกำเนิด ลงบนแผ่นจานจรัญ สามารถมองเห็นภาพดาวด้วยสายตา และกรรมวิธีการหมุนด้วยเทคนิคจานสองชั้นนะคะ เมื่อหมุนไปแล้วจะพบเลยว่าดาวอะไรทำมุมกับดาวอะไร นี่คือเป็นคำพูดที่อาจารย์จรัญได้เขียนเอาไว้นะคะ ข้าพเจ้าก็เลยขอยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนเลยว่าถ้าเราดูลงดวงแบบจานชั้นเดียวทั่วๆไปนะคะ ในกรณีที่เป็นดวงไทยหรือดวงอีแปะนะคะ แบบที่มีองศากำกับเมื่อเรามาลงในช่อง สิบสอง ราศีเราจะเห็นว่าเมื่อเรามีดาว สิบสอง ดวงเพื่อจะลงช่อง สิบสอง ราศี เราหากเรานำดาวชุดนี้มาลงแบบจานสองชั้น เราจะต้องลงดวงถึงสี่ สี่ครั้งนะคะ สี่ครั้งก็คือ หนึ่ง อันแรกคือเป็นดาวจริง สิบสอง ดวงใช่ไหมคะ ลงบนแผ่น natal chart แล้วก็ดาวสะท้อนอีก สิบสอง ดวง สิบสอง ก็เป็น ยี่สิบสี่ และยังอีก ยี่สิบสี่ ดวงทั้งดาวจริงดาวสะท้อนที่ลงดวงผ่าน จานจรัญ เห็นไหมคะ ทั้งหมดก็คือ เราจะต้องลงดวงทั้งหมด สี่ ครั้ง และจะได้ดาวทั้งหมด สี่สิบแปด ดวง อันนี้จะเรียกว่าดวงจานสองชั้นนะคะ จะเห็นได้ว่าการที่เรียนจานสองชั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ผู้เรียนต้องละเอียดอ่อนรอบคอบ แล้วก็ต้องมีความรู้นะคะ หากเป็นการลงดวงแบบโหราศาสตร์ยูเรเนียนก็จะมากขึ้นไปอีก เพราะว่าโหราศาสตร์ยูเรเนียนใช้ดาวและปัจจัยรวมทั้งหมด ยี่สิบสอง ปัจจัยนะคะ ทั้งดาวจริงแล้วก็ดาวสะท้อนนะคะ ดาวจริงอาจารย์จรัญใช้ว่าเป็นดาวตัวดำนะคะ ส่วนดาวแดงก็เป็นดาวสะท้อนนะคะ ทั้งหมดจะได้ดาวทั้งหมดมากถึง แปดสิบแปด ดวงที่จะนำมาใช้ในการพยากรณ์ เห็นไหมคะว่าเวลาที่เราลงดวงจานสองชั้นหรือจานจรัญเราจะได้ทั้ง ดาวจริง แล้วก็ดาวสะท้อนไปในคราวเดียวนะคะ ดังนั้นการเรียนรู้เรื่องจานสองชั้น ควรผู้เรียนนะคะ ควรจะศึกษา การลงดวงแบบจานชั้นเดียวก่อนนะคะ แล้วก็ฝึกหมุนแบบจานชั้นเดียวก่อน จะทำให้เราเข้าใจวิธีการลงจานนะคะ แล้วก็หมุนจานแบบจานชั้นเดียว ซึ่งจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญของการเรียน แล้วก็หมุนจานแบบจานสองชั้นนะคะ หากเราฝึกฝนเรารู้กฎเกณฑ์ รู้หลักการ รู้กรรมวิธีในการหมุนจานจรัญหรือว่าจานสองชั้นนะคะ เราจะเกิดความเชี่ยวชาญ ในการลงดวง แล้วก็การหมุนนะคะ จากนั้นพอเราทำไปบ่อยๆ เราสามารถสร้าง ชุดเงื่อนไขกรรมขึ้นมาเราอยากรู้เรื่องอะไรเราก็สามารถสร้างขึ้นมาได้แล้วก็หมุนด้วยจานสองชั้นอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ดังตัวอย่างที่ท่านอาจารย์จรัญ พิกุลสามารถสร้างจานสองชั้นแล้วก็ทำนายดวงชะตาของท่านหมายความว่า พอท่านคิดค้นจานสองชั้นแล้วท่านก็นำ เงื่อนไขกรรมที่ท่านค้นพบนั่นแหละมาพยากรณ์ด้วยจานสองชั้นที่ท่านคิดค้นขึ้นมานะคะท่านได้ความอย่างนี้ค่ะว่าผมมาพบความลับอีกอย่างหนึ่งวิชายูเรเนียนทำนายผมว่าผมจะค้นพบความสำเร็จก็ตอนคุณพ่อท่านเสียไปแล้วซึ่งผลการทำนายก็เป็นจริงเห็นไหมคะท่านย้อนหลังว่าพอท่านเจอเงื่อนไขกรรมนี้เอามาพิสูจน์และทดสอบโดยใช้จานสองชั้นเลย และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมดูดวงพ่อผมซึ่งตามคำพยากรณ์บอกว่าพ่อผมจะตายอย่างช้าๆและก็เป็นความจริงเห็นไหมคะลักษณะการพยากรณ์แบบนี้เราสามารถใช้จานสองชั้นพยากรณ์ด้วยเงื่อนไขกรรมซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวในกรรมวิธีการพยากรณ์แบบเงื่อนไขกรรมซึ่งเราจะไม่พบในโหราศาสตร์แบบอื่นๆยกเว้นโหราศาสตร์ยูเรเนียนระบบจานสองชั้นและมีการพยากรณ์ตามเงื่อนไขกรรมของอาจารย์จรัญ พิกุลเท่านั้นนะคะ ผู้ที่ศึกษาจานจรัญหรือว่า จานสองชั้นนะคะจะได้คุณประโยชน์สูงสุดต่อการพยากรณ์แบบเงื่อนไขกรรมอันนี้ล่ะเป็นหัวใจหลักเลยนะคะที่ ได้เรียน วิชาโหราศาสตร์ยูเรเนียนสายอาจารย์จรัญ พิกุลค่ะ ถ้าเกิดใครที่ได้มีการอ่านแล้วก็ติดตามงานของอาจารย์จรัญ พิกุลเราจะเห็นคำที่อาจารย์จรัญมักจะพูดอยู่เสมอว่า โหราศาสตร์จริงๆแล้วไม่ได้อยู่ที่การทำนายดวงแม่นๆ ท่านบอกว่าทายแม่นแล้วได้อะไร ดังนั้นเรื่องราวของมนุษย์ที่แท้จริงโหราศาสตร์จะบอกแนวทางในการดำเนินชีวิตของมนุษย์เพื่อให้สอดคล้องกับจักรวาลทุกดวงชะตานะคะล้วนแล้วชะตาชีวิตของเราทุกคนมีทั้งขึ้นและลงไม่ได้สมหวังและก็สมปรารถนาไปทุกเรื่องหรือแม้แต่เรามีความทุกข์ก็ไม่ได้ทุกข์ ทุกคราวไปนะคะมันต้องมีขึ้นมีลง ถ้าเราพูดถึงชีวิตทุกคนที่อยู่ภายใต้ความเข้าใจอันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าโหราศาสตร์เป็นเพียงเข็มทิศในการบอกทางในที่สุดแล้วทุกๆดวงชะตาล้วนแล้วแต่ดำเนินไปตามพรหมลิขิตหรือโชคชะตานะคะนั่นก็คือ destiny หรือ fate นะคะภายใต้เจตจำนงอิสระหรือ free will ที่เราจะเลือกทำเท่านั้นเองนะคะทั้งหมดคลิปวิดีโอนี้ดิฉันขอมอบเป็นคุณความดีให้กับท่านอาจารย์จรัญ พิกุลนะคะแล้วก็อาจารย์วรเชษฐ์ ตียเกษมผู้เป็นศิษย์เอกของท่านอาจารย์จรัญ พิกุลที่ได้ถ่ายทอดความรู้โหราศาสตร์สากลสู่ยูเรเนียนระบบจานสองชั้นให้กับลูกศิษย์ของท่านทุกๆคนนะคะอย่างไม่ปิดบังวิชา แล้วคุณความดีของคลิปนี้จะอยู่กับพวกเราต่อไปสำหรับผู้ที่สนใจในการศึกษาโหราศาสตร์สากลสู่ยูเรเนียน ระบบจานสองชั้นหรือว่าจานจรัญ สวัสดีค่ะ